แล้วครับ เสียงเบส แค่นี้ก็บ้านสั่นแล้วครับ การถ้าเฮาออกงานจริงเราจะต้องเล็ง power ไว้จำคันเร่งเลยครับ ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ มื้อนี้ก็ วันที่ 29 แล้วครับ 29 ธันวาใกล้ ใกล้ปีใหม่แล้วเพื่อนๆก็ บ่ได้ออกหาคลิปเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็ เอาเป็นว่าเบิ่งเครื่องเสียงไปก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวหลังปีใหม่เฮาก็เลาะหาคลิปต่อ พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย นะครับ อันนี้เครื่องเสียงนี่เฮาก็หาเงินคือกันล่ะครับ เครื่องเสียง รับจ้าง คืนละ 2,500 ล่ะครับ จากคืนนี้ถึงเที่ยงถึงวันพรุ่งนี้จังซี่งานแต่งนี่ก็ 2,500 ครับ เบส 18 นิ้วนะครับ C ครับเทอร์โบแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น กลางแหลม head monitor นะครับตัวนี้ แต่ว่าตู้จริงเพิ่นอยู่ข้างในบ้านครับ ตู้ ของเพิ่นจะอยู่ในทั้งในไปครับชุดของเพิ่น นี่นะครับ กลางแหลมนะครับกลางแหลม กลาง10 นิ้วนะครับกลาง10 นิ้วแหลมทอร์นาโด แหลมทอร์นาโดนะครับ <coughs> ครับมาต่อกันเลยครับพี่น้อง กลางแหลมนะครับ แหลมของจะเป็นทอร์นาโดนะครับมันคล้ายๆกับตองแปดแหละครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวมอนิเตอร์นะครับตู้จริงเพิ่นก็อยู่ในบ้านนะครับที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ จะให้ดู ดอกลำโพงครับ10 นิ้ว นะครับพี่น้อง10 นิ้วที่ผมใส่ให้เป็นกลางแหลมครับ ได้การอยู่เลยครับเสียงเพิ่น เสียงคมชัดครับ เนี่ย300 วัตต์นะครับ10 นิ้ว เสียงยางคมชัดเลยครับ นะครับ ราคาก็ถูกๆครับตัวนี้ราคาถูก บ่กี่บาทหรอกอยู่นำลาซาด้าเฮานี่แหละครับ พอได้อยู่ ออกงานหลายงานแล้วครับ ก็ ที่ได้ซ่อม มารอบนึงครับเพราะว่า อัน ไปนำรถแห่ครับอันเอาเครื่องเสียงไว้ให้งานแต่ง กลับมาถึงมันขาดเบิดแล้วครับ เพราะว่าคนบ่รู้ใจมาเล่นเนาะครับ ขาดเบิด4 ดอกเลยล่ะครับ ถ้าคนบ่รู้ใจบ่รู้นี่มาเล่นมันจะ อันตรายอยู่ครับเครื่องเสียงพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นคอร์ดเป็นอันนี้เนาะเครื่องขยายเครื่อง power มันก็แห้งนะครับ เพราะว่าเราจะเล็งไว้หลายอยู่แล้ว มันแห้ง พลาดเนี่ยจะขาดเลยครับใหม่เลยพวกนี้ ตะโกนใช้ไม้เนี่ยก็ขาดเลยได้ครับ เพราะว่าเราบ่ได้มีเครื่อง คอมเพรสเซอร์คือเขาเด้ ครับ ก็ที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือบลูทูธนี่แหละครับ V8 เท่านี้แหละ ตัวนี้ก็เอาไว้บันทึก V8 ตัวนี้เอาไว้บันทึกเสียงเวลาเจ้าภาพเขาอยาก ได้ เสียงกับวิดีโอนะครับตัวนี้มันจะเสียงใสครับ การบันทึกเขาก็ต่อจากหูฟังนะครับ ต่อจากหูฟัง เข้ามา ตรงที่ไลฟ์สดแล้วก็เขาก็มาเล็งที่หูฟังนะครับ ลองทำดูครับเพื่อนๆก็เสียงดีครับ เสียงออกต้นฉบับเลยล่ะครับ เฮาใส่เครื่องเสียงของเฮาก็ใส่มิกอันโต้นะครับไมค์ ของเฮาก็ใส่ไมค์ชั่วนะครับ ไมค์ชั่วก็ได้อยู่ประมาณ100 เมตรอยู่ครับ ความไกลมันก็ ทดสอบแล้วอัน <coughs> EQ เฮาก็ใส่ DBX นี่แหละครับ ก็คอร์ดใส่ NTS นะพี่น้อง power นี่เฮาเป็น power แต่งนะครับทั้งในมันเฮาจะเอาแค่หม้อแปลงกับค่าป่านะครับ ทั้งสองอย่างเลยครับ แต่งคือกันครับ เฮาเอามาเป็นคาดดีหมดเลยนะครับในนี้ ตัวนี้ก็40กว่ากิโลครับ ตัวนี้47กิโล ตัวนี้27กิโลครับ มันจะเป็นหม้อแปลงนะครับจะหนักเนี่ยฮะเอาใช้อัน เอาล้อมันอยู่เอาครับใส่ล้อเอา เวลาไปการไปงานกันต้องหามกันหนักเนี่ย ถ้าไปคนเดียวก็ต้องแยกส่วนไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลองฟังเสียง เบิ่งสักก่อนนะครับอาจจะบ่ได้เปิดเพลงที่มันมีเสียงคนร้องอันนั้นปานใด มันมีลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะโดน เอาดนตรีก็ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับเอาเพลงจังซี่แหละเนาะครับมันจังบ่ติดลิขสิทธิ์ดนตรีเอา ครับ การจูนของอุดมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งเฮ็ดคลิปอีกต่างหากนะครับพี่น้อง เรื่องเทคนิคอย่างอื่น ได้พี่น้องถามมาใส่คอมเมนต์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน การใส่ไมค์บนนี้ครับ นะครับ อันนี้เอาไว้แค่เครื่องกลางก่อนนะครับ เอาบ่ทันได้อันนี้ดี ถ้าเราจะเบิ่งไฟแล้วก็เล็งเสียงอีก เล็งที่มิกนะครับ มิกก็จะให้อยู่ประมาณสีส้มๆแล้วครับ หรือว่าเลข 0 นี่ก็ได้ครับ ถ้าเร่งหลายเสียงมันจะแตก เฮาบ่พอตรงใดเฮาก็ค่อยมาเร่งเอาอยู่นำคอร์ด EQ ว่า power มันยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวลองเห็นนะครับ ใสดีเลยครับ เสียงผม ดอกน้อยๆ แล้วครับ เสียงเบส แค่นี้ก็บ้านสั่นแล้วครับ การถ้าเราออกงานจริงเราจะต้องเร่ง power ไว้จำคันเร่งเลยครับ ครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาทดสอบกันใหม่ครับพี่น้อง